โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรานะมาอยู่กันใน การ react กันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Local Channel สิบสาม นะครับนะคลิปวันนี้ที่ผมจะมา react ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ติดตามผมนะก็คือ ของช่องนี้นะครับอ่ะผมจะขึ้นภาพไปนะ ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วยนะครับนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นน้องหรืออายุเท่าไหร่แล้วนะครับนะ คลิปนี้มีชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่ ที่ สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ทราบ ระบุ อ่ะนะครับ โอเคก็ผมลองดูไปคร่าวๆแล้ว มันจะคล้ายๆอันเทอร์เน็ตนะครับ โอเค เสียงดังไม่หน่อยผมขอโทษด้วยนะครับ แต่เมื่อกี้ผมดูไปก่อนหน้านี้แล้วแม่งมีฉากดุ้งไหลไหลดุ้งเลย เดี๋ยวแบบ
คำสั่งหยุด
โอเค ใครกลัวฉาก jump scare หรือฉากดุ้ง ผมจะขึ้นคำเตือนเอาไว้ก่อนก่อนที่มันจะดุ้ง ผมขอแนะนำก่อนมันจะดุ้ง ถ้าผมขึ้นคำเตือนมันว่าระวังตกใจให้คุณปิดเสียงนะ อ่า ให้คนดูปิดเสียงนะครับนะ เดี๋ยวดุ้งเหมือนผม
แพร่ภาพเนื่องจากคำสั่งของรัฐบาลโปรดย้ำว่า
อืม
นี่ไม่ใช่การทดสอบ
อืม ภัยพิบัติระดับร้ายแรงแห่งราชอาณาจักรไทย ตอนนี้สิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เออโอ ตอนนี้มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้ทราบระบุ เอ่อ อ่านยากครับ เอาเป็น สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุได้ อ่ะ ได้มาบุกราชอาณาจักรไทยและประเทศใกล้เคียงเช่น สปปลาว พม่า เวียดนาม จีน รัสอัสสัมอินเดีย และอื่นๆ อ่า มันตายแล้วนี้ผู้ชนะนี่เราจะเรียกมันยังไม่เป็นทางการว่า อันเซอร์เนสตาอันเซอร์เนสตาคืออะไร เซอร์เนสตาคือสิ่งเลียนแบบจากสิ่งมีชีวิตจาก สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ต้นไม้หรือแม้กระทั่งมนุษย์มีประมาณหลักสอง ประเภทย่อย ด้วยว่าจะเป็นแสงสีฟ้าหรือสีเขียว ถ้ามันเจอสิ่งอะไรเป็นสิ่งแรก มันจะกลายเป็นสิ่งนั้น บาบาบาประมาณนี้แหละ มันก็จะคล้ายๆอัลเทอร์เนทฮะ สามารถโจมตีแบบทางจิตใจกายภาพ หรือว่าแบบประเภทอื่นๆอ่ะ เออ อุ้ยสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ย ขอโทษด้วยนะ ผมอาจจะเผลอหลุดคำหยาบมา เวลาผมตกใจเนี่ย ผมเป็นพวกประเภทที่แบบชอบพูดคำหยาบ อ่าโอเค ยังไม่ได้อ่านเลย ที่เอาตัวรอดจากอัมเซอร์เนสตา อ่ะผมไปนะ โอ้อ่าไม่อ่านนะ เอาจริงผมไม่อยากวิจารณ์นะ คือ อย่าอย่าแบบ อย่าตัดเร็วได้ไหมอ่ะเออ มันอ่านไม่ทัน อย่าตัดเร็วได้ไหมมันอ่านไม่ทันอ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ มันอ่านไม่ทันอ่ะ ผมไม่อยากย้อนกลับไปอ่ะ โอเค เรายังไม่ทราบว่าอันเซเนสตาเกิดมาจากไหนแล้วก่อนจะแปลงร่าง เราก็ยังไม่ได้ระบุ ว่ามันเคยเป็นยังไงมาก่อน บางคนเคยบอกว่าเป็นแสงหรือบางคนบอกว่าเป็นจุด เดี๋ยวตัวรอดเซตาโอเค ไม่ควรออกจากเคหสถานที่คุณอยู่หากไม่จำเป็นนะ โอเค ไม่ควรออกจากบ้านหลัง โอ้เตรียมปืน อ่านไม่ทันนะ เร็วไปไหนอ่ะ ล็อกประตูหน้าต่างหรือหาแผ่นไม้มาปิดกั้นเอาไว้ โอ้ อ่ะ นำพาเด็กๆสตรีคนชราสัตว์เลี้ยงหรือคนที่ไม่มีทางสู้ไว้ในที่ปลอดภัยเช่นห้องที่ไม่มีกระจก อย่าบอกว่าถ้ามันมีกระจกมันสามารถเข้าไปสิงในนั้นได้อะ มันคุ้นๆอ่ะเหมือนสแตนตัวหนึ่งอ่ะในโจโจ้ภาค ภาคคูโจอ่ะเออ ภาคสตาร์ลัคคูเซเดอร์ที่มันเป็นสแตนที่มันจะแบบโผล่มาในกระจก เออ อ่านไปทางทีละมือ วางหนามแหลมไว้รอบๆข้างนอกบ้านของคุณเพราะว่ามันเกลียดของแหลม โอเค วางหัวหอมอ่านไม่ทันฮะไปอ่านอีกทีตอนตัดต่อแล้วกัน ประเภทอันเดอร์สตาร์โอ้ยเร็วไปไหมอ่ะประเภทที่หนึ่งอินเทอร์เน็ต เป็นพวกที่สามารถเลียนแบบจากตัวต้นแบบจากมนุษย์การกระทำ ด้วยอา การกระทำ ทำด้วยจากจิตใจที่ทำให้มนุษย์กังวลโกรธหรือเศร้าหรือทำให้มนุษย์เสียชีวิตได้ ไปอึ่งอาเนอร์ซ่า เร็วไปไหนอ่ะไอ้ผมไปอ่านอีกทีตอนตัดต่อก็ได้ ผมจะไม่มีการย้อนกลับนะภาพถ่ายของอาร์เซเนสตา โอเค อันนี้ผมดูไปก่อนนะ ผมก็ไม่ขออ่านแล้วกันให้คนดูอ่านแล้วกันนะ เอาง่ายคือบางตัวมันเป็นแสงอ่ะบางตัวมันแบบ แปลงร่างยังไม่ครบสมบูรณ์อ่ะ แต่บางตัวมันเป็นเงาอ่ะอุ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจเลยไอ้สัตว์ โอ้ บันทึกเสียงของเหยื่อที่โดนอันเซเนสตา นายปรีชา ยาวงเหยื่อคนที่หนึ่งที่ออกมาสัมผัส
ได้เลยนะช่วงนั้นเสีย คือผมกำลังนอน
เสียงเสียงเบามากเออ
เสียงประหลาดมันดังแก๊ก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 
ตอนประมาณห้าทุ่มอะคือหนูทำโอทีจนดึกเลยค่ะ ตอนกำลังจะออกไปเนี่ยหนูเจอหัวหน้าแต่ว่าหน้าบิดเบี้ยวมากเลยค่ะ
รูป หัวหน้า
เมื่อวันก่อนเนี่ยก็คือหนูเนี่ยคือหนูไปถ่ายซีล็อกมาเนี่ยก็คือจู่ๆอะเหมือนหนูเห็นแสงสีเขียวอะไรบางอย่างอะค่ะ
พบอันเซเนสตาชนิดใหม่ เมื่อวันที่เอ่ออ่าน อ๋อ เป็นหนังสือพิมพ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่สถานที่ เอ่อ ในอะไรไม่รู้ ได้พบชนิด โอ้
ฟ้ามืดสวนมัวนึกเก
โอ้ โอเค ผู้ทำ ดอชอ เด็กชายกวินชาคาร
รงน่ากลัวอกรัวใจ
อ่าแรงบันดาลใจจินไต
สั่น
แล้วก็ เมดาร่าแคตตาล็อก The Evil อ๋อ The Evil ก็เป็นอีกซีรีส์หนึ่งของผมนะ ที่ผมไม่ได้ทำนานมากนะ ใครอยากให้ผมทำ The สี่ใครผมอยาก โอ้ย ลิ้นพัน ใครอยากให้ผมทำ The Evil ต่อก็สามารถบอกผมได้นะครับ แอปตัดต่อ KineMaster โอเค อ่า ถือว่าคลิปนี้ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้ในฐานะที่มันมีฉาก jump scare ที่สามารถทำให้ผมสะดุ้งได้นะครับ สะดุ้งได้นะ ถ้าเป็น analog horror เรื่องอื่นเหรอ เช่นของ Hater ที วี อ่ะ บางฉากผมดูอ่ะ ผมยอมรับ บางฉากผมดูอ่ะ ผมไม่ดุ้ง บางฉากผมก็ดุ้งนะ แต่ดุ้งน้อย แต่อันนี้อ่ะ ผมดูแล้วผมดุ้งเลย แต่ถ้าเป็นแบบอันที่กูกลัวจริงๆอ่ะ กลัวแบบจิตตกจริงๆก็คือไอ้ War Violet อะไรไม่รู้อ่ะ อ่านชื่อโคตรยาก หน้าตาแม่งอย่างน่ากลัวไอ้เหี้ย
นสิ้น
อืม เตือนเนื้อหาเสียงบุคคลเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติไม่เป็นความจริงนะ
วรรค์รำไรยามไรจัน
โอเค โอเคฮะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็เอาจริงๆผมอยากทำคลิป react นี่แหละฮะ แต่ว่าคลิป react ก่อนหน้านี้ที่ผมลง YouTube คือด้วยความที่ผม react สองวิดีโอ และวิดีโอที่สองที่เกี่ยวกับ The Fundament Method คลิปล่าสุดของช่อง iWeb Game นะครับ คือมันติดลิขสิทธิ์นะครับนะ มันมีเพลงติดลิขสิทธิ์ นั่นแหละ ผมก็เลยตัดสินใจไม่ลงคลิปนะ นะครับ นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าใช้ได้ไหมครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนะ ก็ใช้ได้ในฐานะที่แบบมันสามารถทำให้ผมดุ้งได้นะครับนะ ก็ถือว่าดีอีกเรื่องหนึ่งนะ ก็ดีนะ ทำให้แบบคนดูแล้วดุ้งได้อะ ผมอาจทำอ่ะ บางคลิปคนดูดูแล้วมันไม่ดุ้งนะครับนะ ก็แบบตอนดูอ่ะ ตอนนี้ดูจะจดจ่อกับเนื้อหาใช่ไหม แล้วพอฉากเวมาเนี่ยเราจะตกใจนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องเขาด้วยนะครับนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ โย ขอฝากเพลง
โยนี่คือเสียงเด็ก
មួយបាខ្មែរទុំព្រួយរួមគ្នាស្រណងជាតិខ្មែរមានធម៌ឈាមជ័រតែ។